ที่บ้านยายไรเด้อ ติดกับหน้าบ้านยายไรเด้อน้องตุ๊ก น้ำเยอะ น้องจิตตาสวัสดีคุณยายมนเด้อค่ะเด้อ สงสัยแบตยายไรจะ ชาร์จไม่เข้าแล้วมั้งนี่เรื่องหักไป แล้วแล้วมันแล้วเราบอกเพื่อนตาย เมื่อเช้าก็ไปดูนกกับเพื่อนนกเขาไม่ใช่นกเรา สวัสดีจ้าพี่จิตตาคนสวยน้องหมอนสวัสดีเด้อน้องจิตตาเด้อ กุ้งตัวใหญ่เอาไปที่เบ็ดไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ยแต่อยู่เฮือนมันมาสิเข้าได้มันก็ไล่ไปเลย
เพื่อนไปสิห่วงพื้นที่เพื่อนได้หาเดาะ
เกิดกระโดดไปใช้มันรัก
ไปหาปลา เอา เป็นวัดซื่อๆเนาะบ่ได้เป็นไข้ เพื่อนดูไม่สบายแกก็อย่าเดินหลาย โอ้ย เป็นผู้ชายก็ฮัดบึกดอกบึกดักโอ้ใหญ่กุ้ง เนาะ แดงอยู่พี่แล้วอยู่เป็นควัน ก็ได้ทัดใจบ่อิ่มอยู่
เอาน้ำฮ้อนฮ้อนเลยกินอีกบ่นี้
โอ้พอแล้วมันกินเลยจะเลยเพื่อนเราเข้าใจเพื่อนและเพื่อนไม่เป็นไรเด้อเพื่อนเด้อ เราก็ของขาดเหมือนกันเพื่อนนานแล้วสิบกว่าปีแล้ว เขาออกจากบ้านตั้งแต่หกโมง ถ้าไปก็ขี่รถไปเลยเพราะว่าจำปีไม่ตอบ เห็นแต่โปรไฟล์จำปีแต่จะจำปีไม่ตอบ อากไปใส่เอาแต่ป่าตำเย มากูใส่ไว้น้องหมอ คนมีป่าตำเยน้องจิตตา คุณสวรรค์ห้วยส้มก็เห็นแต่โปรไฟล์เด้อคุณยายไรยังบ่เห็นนั่นคอมเมนต์เด้อลืมตลอดพะน่ะ เออไม่น่าเขาลืมนะเพื่อนเอ้ย จุกลู่จุกลู่จะน้องจิตา พอยังยังมันยังเจ็ดโมงเนอะนี่เจ็ดโมงสี่สิบ เอาทุ่งเดียวนั่นแหละมันก็ได้หลายเถอะเนาะ เมื่อวานก็จังซี่นะน้องหมอนอุ้ยบาดแต่ให้ยายไรนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยหนอจังหน่อยก็เครียดดอกน้องออนบอกว่าถ้าหมาเห่าไม่ผิดเนาะ เออ ผิดไหมเพื่อนหมาเห่า พี่เหรอพี่จ๋าคือมาแทบบ่เห็นหงเลยจนใส่หมวกเนาะ มามาคุณยายไรจะพาไปดูนะ
บ่ตายจนเหม็นค่ากับ
เอาห้าห้าเอาไว้ให้ตู้ใส่แม่นบ้านใจน้องหมอน
เป็นไงกับฝนตกบ่มีตาบ่
ยายไรเอาไว้ในตู้สิใส่ตั้งหูกันโอ้ยอยากเป็นพี่แล้วเด้อบ่อยากเท่า เนาะน้องออกเหรอ พูดพูด เรียกว่าเนื้อเนื้อที่ว่าเนื้อต้มนะ ก็ได้หลายที่เราเคยร้อยหนึ่งเนาะ เพื่อนดูไม่สบายแกก็อย่าเดินหลาย โอ้ย เออเออมาก็แวะมา เที่ยวบ้านฉันด้วยเด้อเพื่อน และแกจะเห็นวิธีที่ฉันอยู่ทุ่งนานี่เพื่อน สวัสดีหลายๆเด้อน้องออกแล้วเพื่อนตัดผมใหม่ เท่ขนาด ป้านั่งจะบอกเก้าน้องบอกดูแลสุขภาพด้วย ยายไรก็ว่าจะดูแลแหละน้องตุ๊กแต่จะไปอีกแล้ว อ่ะ ยายไรจะไปหาปลาอีกแล้ว เอา ยอมรับฉันก็จับคนนั้นไม่ยอมรับฉันก็ทิ้งโอ้ยปุ่นฟังเอาน้องหมอนฟังเอา
เร็ว
เนี่ยสะอาดเด้ออาบน้ำคนเดียวเด้อชอบลงห้วย ทองเคมาเลยทองดีมามา ไปทำไปน้ำเพื่อนตายแล้วบ่โอ้ทิ้งยายไรอีกแล้ววันนี้ก็แล้ว วันนี้ก็แล้วแล้วเดี๋ยวปลาก่อนเพื่อน นั่งเบิ่งหนังสั้นได้เดียวเลยโพดโพโอ้
สั้นบ่ตลกบ่
ย เออ เป็นผู้ชายจะไหนจะมักเบิ่งหนังยายไรยังถอยเลย เดี๋ยวโทรศัพท์ยายตกถอย
ไปก็ไป
พี่ตาย ก็ว่าแต่เราแหละแหละ
มาได้กินข้าวเช้าแล้ว
สวัสดีคนเขาดวงสมรจ้าพ่นนะน้องน้องมอน เพื่อนเพื่อนเบ็ดเราจะหมดแล้วเราลงดีกว่าไหมเพื่อน เรากลัวไม่ได้ตั้งค่าเพราะว่าเบ็ดซัดไม่เข้าไหมเพื่อน น้องตุ๊กไรโหดคุณอะไรก็เห็นแต่โปรไฟล์ด้วยน้องตุ๊ก ไปจังน้อยเราได้เลี้ยงหลานเราไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อนตาย เออ แปรงฟันฟ้ามาขึ้นไรตื่นแต่เช้าๆไปกับข้าวให้ลูกไปทำงาน สวัสดีจ้ายายสีทักทายจ้าน้องตุ๊ก
โอ้ดังไฟ
วันหมอกมาอีกแล้ว พื้นเปียกอยู่บ่ฮะ
เ
ขอบคุณค่ะ ทุกไลฟ์โหดคอมเมนต์ไม่ได้บ่ไม่เป็นไรเด้อ หาปลาเดี๋ยวเกิดชาเดี๋ยวเกิดชาติหน้า เกิดเป็นปลาอยู่ในไหพะนะ
น้องน้องไปนะ
เออ ว่าแต่ยายไรตั้งแต่เข้าไลเลยนะเด้อคุณยายล้อมขาเพื่อนนั่นแหละ เออยายยายล้อมแกมีผัวไหมเพื่อน สวัสดีค่ะน้องตุ๊กจ้า ตัวที่แรกเจ็ดโมง ฮัดอยู่บ่ ถ้าก็บ่ตอบดิอยู่ดีอยู่ดีโปรไฟล์อยู่ดีอยู่ดี เพื่อนจะจ้ายายไรจ้าน้องตุ๊กขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อน้องตุ๊กเด้อ เดี๋ยวมาสร้างสีสันที่ห้องยายไรเด้อ เพื่อนรัฐบอกว่ากลัวน้ำเราก็กลัวเพื่อนแต่เราอยู่ข้างบน มันเป็น ความลึก เจ็ดเมตรเด้อเพื่อนนี่ที่หน้าบ้านเรานี่ไม่ใช่น้ำตื้นๆเด้อเพื่อน เจ็ดเมตรเด้อเพื่อนเด้อ โมโหพะนะ เออ เอาเอาจัดเข้าไปเพื่อนเขาเขาห่วงเนาะเขามีแฟนสวยเนาะ น้องหมอนเมื่อคืนก็ขี้ฟ้องขี้ฟ้องคุณยายเขาว่าเพื่อนเฒ่า เออ แต่เราไม่ได้ว่าเพื่อนตายเฒ่าเด้อเพื่อนตายสวยเสมอในสายตาเราเด้อเพื่อนปลาก่อนเพื่อน ก็ยังบ่ไปทางการเครียดอยู่
ก็ซื้อมาไม่ร้อยหนึ่ง
ไอ้กุ้งอยากกินต้มก็เพิ่นเพิ่นซื้อเนื้อ
ห้าส่ง
เพิ่นซื้อเนื้อเพิ่นบ่อยากกินแต่เขาอยากกินกับปลาเมื่อกินเครียดแล้วก็ไปล้าง ขอบคุณค่ะ
ก็นอนเฉยเพิ่นก็เบิ่งหา
จังว่าเป็นผู้ชายเพิ่นเบิ่งหนัง อย่าได้หลง แต่บ่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์มาให้แหน่ยายไรบ่เห็นตี โอ้ยคุณการเสื่อมตัวก็ได้เนาะ อย่าได้หลง <laughs> สบายดีสบายดี พี่กำลังว่าพี่บ่เห็นคอมเมนต์เพื่อนนะแม่น้องกีตาแต่ว่าน้องอตุก มันจะติดตรงฝายเขามาทำฝายฝายห้วยดงยางเนาะ ขุดลอก มันเป็นลำห้วยที่หน้าบ้านยายไรน่ะไปทำไปน้ำเพื่อนตายแล้วบ่ โอ้ทิ้งยายไรอีกแล้ววันนี้ก็แล้ว วันนี้ก็แล้วแล้วเดี๋ยว หลายๆเด้อน้องออกแล้วเพิ่นตัดผมใหม่ เท่ขนาด ป้านั่งอย่ามองเก้าน้องบอก <laughs> โอ้ยอย่าให้หัวไหลเป็นวัดอยู่ดิ แดงอยู่พี่แล้วอยู่เป็นควัน
เอาน้ำฮ้อน
ก็ได้ทัดใจบ่อิ่มอยู่
เอาน้ำฮ้อนฮ้อนเลยกินอีกบ่นี้
โอ้ยพอแล้วมันกินเลยจะไปรถป่าอยู่หน้ามืดบ่อยากพะนะ เออ จ้าจ้าเพื่อนไม่ได้ไปแล้วไม่มีกุ้งแต่เราอยากไปที่อ่างนะแม่เพื่อน คอมเมนต์นะแม่ โอ้ยสงสัยเป็นน้ำโทรศัพท์เนาะน้องอ่องเนาะโทรศัพท์เป็นน้ำโทรศัพท์พี่นี่แหละ จำปีมาแล้ว จักจำปีไล่บ่ไล่บ่จักว่าดิเพื่อน แก๊สเอาไว้เฉพาะต้มกาแฟบ่เฮ้ย เอาแดดมันออกบาดค่ะมาแล้วจ้าส่งพลังบวกจ้าโอ้ยคุณยายคนสวยมาแล้วสวัสดีค่ะยาย โอ้ยเว้าจังใดก็คือเนาะคนสวยเนาะตุก มันจะติดตรงฝายเขามาทำฝายฝายห้วยดงยางเนาะ ขุดลอก มันเป็นลำห้วยที่หน้าบ้านยายไรน่ะกำลังจาง สวัสดีจ้าพี่จิตตาคนสวย แล้วโปรไฟล์น้องจิตตาก็ยังอยู่ด้วย ยายไรว่ายายไรเห็นคอมเมนต์แดงอยู่พี่แล้วอยู่เป็นควัน
เอาน้ำฮ้อน
ก็ได้ทัดใจบ่อิ่มอยู่
เอาน้ำฮ้อนฮ้อนเลย